ขณะที่รถกำลังจะถูกชนทำลาย โชคดีที่ลิฟต์หยุดลงอย่างกระทันหันในเวลานั้น จากนั้นลาวเทาก็ลงจากลิฟต์ทันที แต่กลับตกใจพบว่ารถมูลค่าหลายหมื่นล้านของเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้ชายรู้สึกได้ทันทีว่ามีสิ่งผิดปกติ จึงสั่งปิดทางออกทั้งหมดทันที จากนั้นผู้หญิงจึงใช้กล้องวงจรปิดพบว่ารถบรรทุกคันหนึ่งน่าสงสัยมาก ขณะนั้นตายายกำลังขับรถพุ่งออกไปข้างนอก แต่เมื่อทีม เอฟ บี แอล มาถึงที่นี่ เขาก็จำต้องยอมจำนนอย่างไม่มีทางเลือก โชคดีที่หลังจากเปิดห้องบรรทุกของรถบรรทุก พวกเขาไม่พบรถที่ถูกขโมยไป ขณะที่ชายเสี่ยงและคนอื่นๆ ที่ขโมยรถถูกจับกุมโดย เอฟ บี แอล โชคดีที่หลังการสอบสวน พวกเขาไม่พบหลักฐานใดๆ เรื่องนี้จึงต้องยุติลงไปอย่างนั้น ที่จริงแล้วชายเสี่ยงในฐานะผู้จัดการใต้บังคับบัญชาลาวเทาและซัมเบียวทำงานอย่างขยันขันแข็งให้ผู้ชายมาโดยตลอด หลังจากได้รับความยินยอมจากคนอื่นๆ จึงได้ซื้อผลิตภัณฑ์ของซัมเบียวให้พนักงานคนอื่นๆของบริษัท ใครจะคิดว่านี่เป็นเรื่องหลอกลวง ไม่กี่เดือนก่อนบริษัทเกิดปัญหาขึ้นอย่างกระทันหัน ซัมเบียวใช้โอกาสนี้ประกาศล้มละลาย รายได้จากการทำงานอย่างเหนื่อยยากของทุกคนจึงหายไปหมด และเมื่อ เอฟ บี แอล ตรวจสอบซัมเบียวกลับไม่พบทรัพย์สินที่จับต้องได้ใดๆในชื่อของเขา แม้ชายเสี่ยงจะไม่ยอมรับในใจเพียงใด เขาก็ได้แต่กลืนความอับอายนี้ไว้ อย่างไรก็ตามเพื่อนร่วมงานที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากต่างก็ต้องสูญเสียงานเนื่องจากเรื่องนี้ เงินจำนวนมากก็หายไปด้วย ยามรักษาการที่ปากทางเข้าออกจึงคิดจะฆ่าตัวตาย ทำให้ชายเสี่ยงรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เมื่อนึกถึงเงินจำนวนหลายแสนล้านที่ซัมเบียวเคยได้มา เขาคาดว่าอีกฝ่ายต้องซ่อนมันไว้ที่ไหนสักแห่ง เมื่อเห็นว่าซัมเบียวไม่ยอมรับอย่างแข็งขัน ผู้ชายจึงตามหาพวกพ้องคนอื่นๆทันที เตรียมหาเงินของอีกฝ่ายเพื่อขโมยไปแจกจ่ายให้ทุกคน ชายเสี่ยงพบเพื่อนมากมายที่บ้านแตกสลาย เนื่องจากเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ใช้โอกาสที่ซัมเบียวถูก เอฟ บี แอล พาตัวไปสอบสวน เตรียมแอบเข้าไปในออฟฟิศของผู้ชาย เนื่องจากชายเสี่ยงเคยทำงานให้เขา จึงรู้ว่าซัมเบียวมีตู้เซฟซ่อนอยู่ในผนังของชั้นบนสุด จึงพาทุกคนมาที่นี่เพื่อเปิดตู้เซฟ แต่หลังจากผ่านความยากลำบากมาได้เปิดสำเร็จ ทุกคนกลับตกใจพบว่าในตู้เซฟไม่มีอะไรเลย และเมื่อพวกเขาทำรถเสียหาย โดยไม่ตั้งใจ ถึงได้พบว่ารถคันที่ไม่มีมูลค่านี้ สร้างขึ้นจากทองคำทั้งหมด เมื่อคำนวณตามราคาทองในเวลานั้น มีมูลค่าถึงหมื่นล้านเงิน พวกเขาจึงคิดจะขโมยมันไปเปลี่ยนเป็นเงินแจกจ่ายให้ทุกคน แต่ขณะที่พวกเขากำลังขนย้าย กลับเกิดปัญหาไม่สิ้นสุด โชคดีที่ในที่สุดทุกคนก็ทำสำเร็จ จึงได้เงินมาหมื่นล้าน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หนังจบลงเพียงเท่านี้นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของหนัง